กอล์ฟ Honda LPGA Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันแรกแข่งขันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สองโปรสาวไทยอย่างอาตยาธิติกุล และประพังกรทวัฒนกิจขึ้นมาเป็นผู้นำร่วมกันครับ กลับมาแข่งขันในประเทศไทยอีกครั้งสำหรับกอล์ฟ Honda LPGA Tour รายการ Honda LPGA Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทที่สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับ พัทยาโอนคอร์สจังหวัดชลบุรี โดยในปีนี้กำหนดจัดในรูปแบบสนามปิดภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด จบวันแรกแล้วนะครับ น้องจีนอัตยาธิติกุล เจ้าของสถิตินักกอล์ฟอายุน้อยที่สุดในโลกที่คว้าแชมป์แมตช์อาชีพ ลงแข่งขันรายการนี้ในฐานะโปรกอล์ฟอาชีพเป็นครั้งแรก ทำผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับ ทำไป สอง อีเกิลกับ ห้า เบอร์ดี้เสีย หนึ่ง โบกี้ สกอร์ แปด อันเดอร์พาร์ หกสิบสี่ ขึ้นมาเป็นผู้นำร่วมกันกับประพังกรทวัฒนกิจ เจ้าของแชมป์เมเจอร์ เอ เอ็น เอ Inspiration สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ทำไป เก้า เบอร์ดี้เสีย หนึ่ง โบกี้
โอ้พอใจมากค่ะ เป็นอะไรที่แบบเกินคาดเลยก็ว่าได้ แต่ว่าเอิ่มคือจินรู้ว่าจินมีโอกาสที่จะทำได้มากกว่านี้ แต่จินรู้สึกว่าจินให้โอกาสตัวเองเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าพอใจกับผลงานมาก เพราะว่าจริงๆ ถ้าวันไหนเราเข้าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็สามารถได้เยอะกว่านี้ ถามว่าอยากได้ไหมจินว่าทุกคนก็คงอยากได้ แต่ว่าจินไม่ได้โฟกัสตรงนั้นมากกว่า ว่าจินต้องได้แชมป์หรือว่าอะไร เพราะว่าจินออกไปทำทุกอย่างให้ดีที่สุดมากกว่าค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีก chance หนึ่งที่จินสามารถเรียนรู้เกมตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็เอากลับไปพัฒนา ถ้าเรื่องนั้นก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบเป็นประเด็นหลักประเด็นสำคัญที่จินคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขณะที่โปรเมเอริยาจุฑานุกาลทำผลงานมาดีตลอด จนกระทั่งมาพลาดเสียโบกี้ที่หลุม สิบแปด ทำให้จบวันแรกสกอร์ เจ็ด อันเดอร์พาร์ หกสิบห้า อยู่อันดับที่ สาม ร่วมกันกับแนนนาเคิร์สเมสเทนจากเดนมาร์ก ส่วนลิเดียโคอดีตมือหนึ่งของโลกจากนิวซีแลนด์ทำไป หก เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้ สกอร์ หก อันเดอร์พาร์ หกสิบหก อยู่อันดับที่ ห้า ร่วมกันกับฮันนากรีนจากออสเตรเลีย และแคโรไลน์เมสันจากเยอรมนี ขณะที่ผลงานของนักกอล์ฟสาวไทยคนอื่นๆที่น่าสนใจ ปาจารีอนันต์นฤการสกอร์ สี่ อันเดอร์พาร์ อยู่อันดับที่ สิบสี่ ร่วม โมริยาจุฑานุกาลสกอร์ สอง อันเดอร์พาร์ และชเนตีวรรณเสนสกอร์ หนึ่ง อันเดอร์พาร์ อยู่อันดับที่ สามสิบสาม นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับโอคอร์สพัทยา จังหวัดชลบุรี